เดี๋ยวเราจะทำการจัดระเบียบตู้ใหม่นะครับห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของนะ ทำไว้เก็บของเล่นบีมแต่ก่อนน่ะของเล่นที่บีมรีวิวเยอะมากนี่มี2ตู้มาเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้ก่อน โอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นกเอาออกมาเลยเอาออกมา ไม่เดี๋ยวให้คนอื่น
นกเก็บไว้
สังเกตนกเห็นไหมนกมีหนอนกินด้วยเห็นไหม
บีมก็ชอบเล่นนะตอนนั้นนะ
นกเก็บไว้แต่เนี่ยมันอยู่ในตู้เนี่ย2 ปี 3 ปีแล้วคุณไม่ได้เล่นเลย
กีลีกีลี
หน้ากากพวกนี้นี่เก็บไว้เอาไว้ถ่ายคลิปได้เดี๋ยวจะเอา ของเนี่ยบางอย่างเนี่ยให้พี่นาวาบ้าง
ตอนเด็กน้ำพิมรักตัวนี้มากแบบลืมนึกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลย พี่เลยบอกให้คุณเคยชอบ
นี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเอาเม็ดบีดไปเล่นดีกว่านี่มีกระปุกหนึ่งเต็มๆเลยเดี๋ยวเทใส่อ่างเดี๋ยวลื้อออกมาก่อนนะ นี่รถถังนะวะออกมา รถถัง
กระสุนหายแล้วใช่ไหม
รถบังคับวิทยุออกมาให้นาวาไป ให้นาวาไปเล่นที่บ้าน
จำตอนนั้นได้ป้าที่ถ่ายลิงแขวนต้นกล้วย
นี่บีมเก็บไว้บีมเล่นยังไงบีมเก็บไว้เล่นบีมจะเล่นยังไง
เออจริงด้วยอ่ะให้คนอื่น
นี่บีมแยกอย่างนี้เดี๋ยวของที่ให้คนอื่นกองตรงนี้
โอ้โห
ส่วนของให้พี่นาวาก็แยกไว้อีกเก็บหนอนด้วยดิหนอนล้นหนอนล้น เก็บหนอนด้วยหนอนล้น นี่กล้องนี่ออกมาเลยซื้อมาแล้วแบบใช้ไม่ได้ ออกมา อันนี้เป็นชุด นี่ต้องจำเขาได้นะ โอ้อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วแหละ
แต่ก่อนบีมเล่นไงพี่บอกว่าเวลาเป็นคุณหมอรักษา
อ่ะเอากองไว้บนโต๊ะให้ไทก้าให้ไทก้าชุดนี้เก็บไว้ใช้ได้เป็นเชฟเป็นเชฟ อันนี้เก็บไว้เล่นได้เหมือนยิบเหรียญแล้วงูมันฉกเนอะจำได้ นกฮูกนี่ของใครอ่ะ
นกฮูกใส่มือ
อ๋อ
เอามา
แต่ก่อนไปเล่นละครไงเดี๋ยวนี้ไม่มีละครให้เล่นแล้วมั้ง
นี่เอาออกมาเลยครับอัพคอบบี้สองกล้องเนี่ย เราถ่ายหมดแล้วออกมาให้หมดเลย
ไม่มี เป็นมีดแทง
อุ้ยคุณไปเอามีดมาใส่หัวทำไมครับ
โดนแทง อยู่ปะปะ สวัสดีผมไม่เมา
อันนี้เก็บไว้เก็บไว้นกฮูกนี่เก็บไว้ อันนี้กล้องนี้เอาไปทิ้งเก๊กะเก็บปืนไว้ นี่ปืนฉีดน้ำมันน้อย <laughs> เดี๋ยวไปไว้บ้านนู้น
ชื่อน้ำจิ๋ว ชุดคริสต์มาส
อ๋อ คอตอะไรที่เป็นชุดๆเดี๋ยวแยกไว้ดีๆฮะ
อ๋อชุดถังทอง
ชุดหมา
<laughs> ชุดพี่ถังทองอ่ะ
ชุดกวางเรน
นี่ของเลย
ใช่ กวางเรนเดียร์ของทอง
โอ้
คิดไม่ออก
ต้องเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆ
คิดว่าชุดคุณแล้ววันนี้ เฮียสาไป
เอาบาลานาวาเอาบาลา
ผมเอาไปทดลอง
เดี๋ยวให้พี่นาวานี่อะไรอะ ให้พี่นาวาไปอะไรไม่รู้
เป็นตัว
ที่ติดห้องน้ำมั้ง
ใส่ก๊อกห้องน้ำ
อ๋อใส่ก๊อกน้ำ
เอาไปกองไข่กองน้ำดีกว่า
นี่ด้วยให้นาวาไป หน้ากากอันนี้หน้ากาก
ที่ไว้
ไหนๆก็รื้อแล้วจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาหาของได้หาเจอ
หน้ากากสัตว์ประหลาด
เร็ว
อะไรอ่ะคุณทำอะไร
วันนี้อาจารย์จะมากินไก่ KFC สาขา
ขาบาจอนบางแค
ซีคอนบางแค
แล้วคุณแล้วไฟไลฟ์สดนี่ยังไง
เร็ว
เดี๋ยวดูดิชุด
เอาใหม่
เดี๋ยวเช็คชุดพ่อครัวก่อน
เร็ว
เดี๋ยวเช็คชุดพ่อครัวก่อนว่ายังใส่ได้หรือเปล่าลองดิบีมสวมดิเขารู้ป่ะชุดอะ ลองดิเป็นไงนาวาสูสีแต่บีมไม่น่าจะได้แล้วแหละ เพราะตัวเขาโตขึ้นแล้วอะนี่หลายปีแล้วอะ <laughs> เฮ้ยได้
แขนนี้ใส่แขน
เฮ้ยได้อยู่
โอ้โหอึดอัดอ่ะ
เฮ้ยได้
อึดอัด
นึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงฮาร์เบอร์แลนด์
มันอึดอัดอ่ะ
เก็บไว้อันนี้เก็บไว้อ่ะฝั่งนี้จบแล้วเดี๋ยวเปิดอีกฝั่งหนึ่ง
เด็กแก๊ง
อ๋ออันนี้ของที่ระลึก
เขาให้มา
พี่
ของช่อง Lovely Kids Thailand ให้มานี่สติกเกอร์กับพวงกุญแจ
การเล่น
เนี่ย
ได้ยังไง
รุ่นแรกเลยอ่ะ
พี่ดาว
ให้นาวาไป
พี่ได้มาได้ยังไง
นาวาอยากได้ อ่ะป๋าเล่นรางวัลได้เล่นเกมได้เล่นเกม
สี่ ต้นแนว
อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกจะมีแต่ของใช้นะของเล่นไม่ค่อยมี
ปืนเนิร์ฟ ส่วนมาก
มีแต่โล่กับปืน
ไหน
เก็บไว้อะ
แก๊ป
อ๋อ
ปืนเนิร์ฟบีเก็บปืนเนิร์ฟ
ปืนเนิร์ฟ โอเคเ
กับวิ
มีเลโก้
ป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว
เห็นเลโก้
อ๋อมีปืนแล้วมีกล้องโล่
นี่ไงบีมพวกชีวิตเกมที่คุณต้องการเนี่ย
ใช่เนี่ยตอนเด็กบีมชอบเนี่ยชอบมากเนี่ยโล่เนี่ยตั้งแต่บ้านสวนกล้วยเนี่ยป้าถึงมาให้ใครไง เพราะบีมอะชอบเอาไปเล่นมันจะมีหน้ากากด้วยนะ
ได้แล้วกันมันมีชุดด้วย
อันนี้อะไรครับอะไรที่ไม่ใช้ออกให้หมด
ไฟ
เชียร์คริสต์มาส
เอาปืนเนื้อลงไปเล่นข้างล่างเลยไหม
เดี๋ยวลงไปเลือกข้างล่าง
ได้เอามาดิ
แล้วขอนี้ก่อน
จะเอากระบอกไหนเอาออกมาเล่นได้
อันนี้น่าจะเป็น ลูกโป่ง
ยา
นี่อะไรครับ
ลูกโป่ง ลูกโป่ง
ว่ามันกันได้ไหม
มีกันให้
อุ้ยอันนี้แรงนะอันนี้แรงนะ เดี๋ยวยิงมากี่ลูกเก็บด้วยนะ
สาม
อันนี้อุปกรณ์เล่นปืน
เดี๋ยว อ๋อจำไว้ยังเหลือตู้อีกฝั่งหนึ่งแต่ตู้ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแต่มีของเล่นอยู่ชิ้นสองชิ้นเดี๋ยวรื้อ มีของเล่นชิ้นหนึ่งด้วยออกมาเอามานี่ของเล่นอันนี้ รถไฟโทมัสเอาวะเห็นเป้าคอลเลกชันเนี่ย เอาไว้ข้างนอกก่อนไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูนี่เราก็ให้เด็กทำการเคลียร์ของออกไปข้างนอกนะครับ
ลบ
นี่
เก็บกล้องไว้เพื่อขายเพื่อเอาบีมแต่ก็ไม่เคยขายยกให้คนอื่น
จัดระเบียบ
เลยครับ
เพียบเลย ยกออกมายกมาเดี๋ยวเขาจะไปเล่นปืนเนิร์ฟกันข้างล่างของที่รื้อมาครับนี่ของตรงนี้เดี๋ยวให้พี่นาวาไปเล่นนะครับนี่ดูทีละอย่างอันนี้เลยครับ
รถไฟครับโทมัส
ไหนเป็นยังไงเป็นไง
ข้างในจะเป็นรถไฟ
ไหนลองเปิดดิ
มีสีเขียวด้วยเนี่ยสีทอง
โอ
ตอนเด็กๆอะบีมชอบเล่นมากรถไฟอะ
้ รถไฟโทมัส
เหรอ
ใช่
ก็คือกล่องเก็บรถไฟ ไหนไหนเอามาเรียงตรงนี้เอามาเรียงตรงนี้โอ้นี่รถไฟผี
ของบีรถไฟเนี่ยสีเขียวอันนี้มันโถ
โอ
ซูเปอร์แมน้
ตอนเด็กๆโอ้โหรถไฟ
พอโตเราไม่เล่นแล้ว
เอาไปเล่นในน้ำมาตอนอาบน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ผมเล่นหมด
สวยงามสวยงาม น้องโตยาวๆ โอ
ทุกคนต้องอยู่ใต้อำนาจฉัน
้
แล้วนี่จะ
สู้รบสู้รบ
รถไฟ
ไอ้แยะชอบสู้รบเดี๋ยวก็พัง อย่าไปชนกันเดี๋ยวพังเขาไว้ให้เล่นต่อแล้วก็ดุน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 
ตัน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 
เอา
ทำไมไล่ไม่ได้อ่ะ
วิ่งวงกลมวิ่งวงกลม นี่อ่ะ
เอ้ย
บีมบอกอยากเล่นแม่เหล็กเนี่ยซื้อมารีวิวแล้วเก็บไว้เหมือนเดิมอ่ะ
เอ
แกะมาซิเล่นยังไง
ที่โรงเรียนเรามีก็มีนะแต่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์
เนี่ยจำได้ตอนอยู่บ้านสวนกล้วยอ่ะบีมมาทำหายวงรีเนี่ยหรือทำแตกไม่รู้
หัก หรือเปล่า
เนี่ยมันมีวิธีเล่นนะ
นี่ผมชอบอันนี้
แต่ว่าเก็บไว้นานแรงดูดไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่เหรอ เกี่ยวด้วยเหรอ
ครูบอกว่าถ้าเก็บไว้นานแรงดูดไม่ค่อยมีต้องให้มันประกบกันแรงดูดมันก็จะยังสม่ำเสมอ
เนี่ยอันเนี้ยมีแรงดูด ไอ้ที่เป็นรูปเนี่ย
อ๋อต้องเอามาเล่นบ่อยๆใช่ป่ะ
อันเนี้ย เนี่ย
ต้องเอามาเล่นบ่อยๆ
ที่ห้องวิทย์เหมือน
นี่แตกไปอันนึง นี่แตกแล้ว
ที่ห้องวิทย์เหมือนครูบอกว่าถ้าเอามาประกบกันมันก็ยังดูดได้นานแต่ถ้าไม่ประกบกันมันก็ไม่ค่อยดูด
งั้นเอามาประกบกันมันได้ไม่พัง นี่มาดูนี่ดีกว่ากล้องพวกนี้นะวะแกะมาให้หมดเลยมันยังมีตัวต่อเหลือไหม
เหลือเศษครับ
โอ้ นี่ยังมี นี่
แต่คุณหายไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ตัวนี้
อ๋อเศษมันประกอบไม่ได้แล้วเอามาแกะทุกกล้องเลย ถ้ามันไม่มีคนก็ไม่รู้จะไปต่อยังไง
เหลือซากปืน
อ๋อ ต่อเสร็จแล้วแหละมันเหลือเศษน้อยๆเก็บไว้เก็บไว้
ต้องใส่บีม
เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
เอาวะ ทิ้งเลยนะทั้งนั้น
ทิ้งเลยเพราะว่าผมมีเยอะ
เก็บเข้ากล้องเหมือนเดิมครับ ไหนเล่นยังไงแม่เล็กเวลาบีมเล่น
เชื่อป้าที่โรงเรียนอะ ตอนครูสอนอยู่แอบเอามาเล่นกันทั้งห้อง
มันใช่ป่ะเพลินเพลินเพลิน
เสียง มันจะมีเสียง
อยากแกะอันเนี้ยอยากแกะมากอ่ะแกะ
ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
มันส่องจุลินทรีย์ได้ด้วยเหรอ
นักวิทยาศาสตร์ ป๋าซื้อมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ขยายอะไรเลยอะเลยไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง
มันต้องใช้
เอามาเดี๋ยวมิม
ถ่านด้วยครับ
เหมือนเป็นนี่เปล่า
อ๋อป๊า
จินตนาการเปล่าเนี่ยดูดิข้างในมันมีอีกนาวาลองเอาออกมาดิมีมีดมีอะไรไม่รู้
น้องบีมเห็นของเขาอ่ะ
อีไฟด้วย
ก็คือเขามันจะมีแผ่นฟิล์มวางไว้หนึ่งอันแล้วก็หยด
เนี่ยข้างในไงอุปกรณ์อะ
แล้วเขาก็ไปดูดน้ำอะไรมาจากที่ไหนไม่รู้ที่เขาจะศึกษาแล้วก็หยดแล้วก็เอาแผ่นฟิล์มอีกอันมาประกบแล้วก็ส่องมันก็จะเห็น
เนี่ย
ไหนส่องดิส่องดิมันขยายปะส่องดิ
จุลินทรีย์
มันขยายปะ
มันมีไฟนะ
ส่องยังไง
ก็ได้ส่องไปแล้วมันขยายปะ มันขยายใหญ่มากไหม
แม่
มันใช้ได้ไหมหรือมันเป็นของเล่นจินตนาการ
มันต้องส่งแล้วสิ
ต้องส่งได้
ไม่แกะเรียนเนี่ย
ไม่ได้แกะใช้ น่าจะแกะมาเล่นไม่เป็นไรนาวามันต้องออกมาอาศัยไว้เหมือนเดิมฮะ แน่ชิ้นต่อไปนาฬิกา
ของดิสนีย์ครับ
แกะเลยแกะเลยนี่ของดิสนีย์เลยนะอย่าให้ล่นนะเดี๋ยวพังแกะออกมาเลย อะไรของพี่นวาคุณยุ่งอะไรอ่ะ
ขอดูหน่อย
เขาบอกเขาจะบอกว่าเขาจะแปลงร่าง
ตัวอะไรตัวอะไรนะบอกก่อน
โถ
ตัวอะไร
โทนี่สตาร์
ไม่ใช่
ใช่เหรอเนี่ยมีท่านดึงสลักดีดึงสลักได้ใช้งาน
ดึงเลย
หมุนยังหมุนยังตั้งเสร็จก็กดลงไปนะเวลาก็จะเดิน
ถึงแล้ว
กดลงไปอ่ะมันให้ดังกึกเดี๋ยวเวลาจะเดิน นี่ไง
ขอลองใส่เลย
อะไรอ่ะ
เขาจะแปลงร่าง
ให้พี่เดาอ่ะ
ก็มันใส่เข็มขัดอะไร
อยากใส่อยากใส่ เฮ้ยใส่ถูกเปล่า ใส่ถูกเลขเปล่าไม่ใช่แกด้านโอ้ใส่กับหัว ดูเวลายังไงดู อะไรอ่ะแม่ใส่ให้อะไรโอ้ เอาเปล่าอันนี้เอาเปล่า เอาเปล่าเนี่ย
เอาครับ
อันไหนนะแกะดูหน่อย
มันเป็นก๊อก
ที่ตอกก๊อกน้ำ
ที่ต่อกับน้ำ
อ๋อนี่ไงตามรูปอย่างนี้
การ์ตูนที่ตอนเด็กชอบดู
เสียบเข้าไปในก๊อกน้ำน้ำก็ไหลออกมาทางปากนี่เสียบอย่างนี้มันก็ไหลออกมานี่โอเคเก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิม
พี่โนวาทำอะไร
อควาบีด เดี๋ยวอันนี้ไม่แกะออกมาหรอกเพราะว่าใครอยากดูว่าเล่นไงก็ไปดูคลิปเก่าๆของน้องบีมพิมพ์คำว่าอควาบีด นี่ไว้เล่นอควาบีดได้มารถบังคับวิทยุแกะออกมาเลยเดี๋ยวลองใส่ถ่านเล่นดูซิ
รุ่นใหม่ครับรุ่น
ว่าจะยังเล่นได้หรือไม่เดี๋ยวดูก่อนว่าใส่ถ่านกี่ก้อน
คันนี้บีมเล่นจะเอาไปเล่นที่บ้านมาแต่ไม่ได้หรอก
ลุ้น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 ว่าจะติดเปล่า
ให้พี่นาวาเขาเล่นก่อน
ติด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 เล่นตรงนี้ สลับกันเล่นสลับกันเล่นก่อน ไหนดูดิ อ๋อยังวิ่งครับ เดี๋ยว อันนี้นานมาก อุ้ย เอาคันนี้มาจากไหนอะ อุ้ยแม่มีสองคันบีมนี่บีมมาบังคับวันนี้ดิ
The Flash The Flash
อ๋อ The Fat The Fat
เก็บไว้ไงคันหนึ่งตอนนั้นมี 3คันจำได้ป่ะมีแบ็คแมนแล้วก็ซุปเปอร์แมน
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วมีถ่านด้วยเหรออันนี้ถ่านชาร์จหรือถ่านอะไร
มี ถ่านไม่ใช่ถ่านชาร์จใส่ไว้อยู่แล้ว
อ๋อ ว้าวไป
อ้าวมันไม่เสถียรนะ
ถ่านใกล้หมด เดี๋ยวเราไปหาถ่าน
เดี๋ยวเปลี่ยนถ่านได้
ไปหลังไอ้เกอร์ไปหลังได้ไงอ่ะ ไม่ได้บังคับ
เอ้า นี่เมื่อกี้บีมบอกว่ารถมันรวน แต่รีโมทใช้ด้วยกันได้งงเลย โอ้
อ้าวเราบังคับอะไรครับ
ต้องใช้ทีละคันรีโมทสัญญาณมันใช้ด้วยกันบีมจริงดูดิขนาดรีโมทของบีมยังบังคับคันนี้ได้เลยนั่นน่ะ
ผมปล่อยนะ
เนี่ยนาวาไม่ได้กดเลยอ่ะน่ะดูดิ งงเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอก
ไหนลองวิ่งไปไกลๆไปไกลได้แค่ไหนบีม ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไป
สุดยังได้แค่นี้แหละ หมดแล้วมั้ง สัญญาณไม่ไกล คุณดูรถวิ่งมาด้วยนะรถทับพังเลยนะ วิ่งไปนู่นเลย อะไรวิ่งไปไหนนะ ไปเล่นไกลๆกันเดี๋ยวสัญญาณมันตีกัน
เขาปีนป้าย
เอาไปเองอ่ะ
คลื่นมันถึงกันนะเล่นไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย
โอ้เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อะไรเนี่ย
ผมเอาไอ้ผมปล่อยนะเอา เดี๋ยว
ต้องเล่นทีละคนครับเล่นไม่ได้แล้ว รถวิ่งเอง
รถไฟหลัง